วันนี้ก็จะมีข้าวแรมฟืนนะคะ
อ๋อที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมที่เป็นแบบเหลวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็
อันนี้เอาแล้วข้าวแรมฟืนแล้วพี่ไปลวกก๋วยเตี๋ยวทำไมอ่ะ
เส้น อันนี้เราก็จะเอาเส้นใส่หน่อยนะคะเพื่อแบบว่ามันจะแบบมีอะไรได้เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เส้นเล็ก อ๋อเขากินกับเส้นด้วยเหรอ ใส่น้ำมันก่อนผมใส่ให้
ใส่น้ำมันก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ของเราเลยค่ะ
อ่ะ อ๋อน้ำข้าวแรมฟืนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อมาเสร็จแล้วผมช่วยแล้วกันอันนี้โรยอะไร
งาคั่วค่ะใช่ค่ะ
ถั่วลิสงคั่วใส่ลงไปเยอะๆเลยใช่ไหม
นั่นแหละ
แบบนี้แล้วตัวนี้เป็นน้ำราดเหรอ
ค่ะ อันนี้คือจะเป็นน้ำอ้อยนะคะอันนี้คือเนี่ยจะเป็นซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วหวานใช่
อ๋อน้ำตาลโอทึน ซีอิ๊วดำหวานเคี่ยวกับน้ำตาลอ้อยตัวนี้ก็จะเป็นพริกเผาสูตรแบบของจีนยูนาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่น่ากินนะ
เมื่อกี้พี่ใส่พริกเยอะไปน่าจะเผ็ดน่าดู
อ๋อนี่ผมใส่พริกเยอะไปหน่อยเหรอปกติเขาไม่กินเผ็ดขนาดนี้เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองชิมก่อน
พริกพริกเยอะมาก
โอ้ จุดเด่นคือมันกินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้ามากเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือตัวข้าวแรมฟืนเนี่ยมันจะเคลือบเส้นก๋วยเตี๋ยวไปเลยเส้นข้างในจะมีความหนึบซอสด้านนอกจะนุ่มๆละลายในปากแต่ว่าทีเด็ดคือเวลาเคี้ยวไปโดนถั่วมันมีความกรุบกรอบแล้วก็หอมมันแต่พริกคุณผู้ชมอย่าพลาดแบบผมเผ็ดมากเขาใส่กันปลายช้อนเมื่อกี้แต่เป็นช้อนหนึ่งยังไม่กิน
ค่ะ เออใช่
หูแดงเลยดูได้เลยในกล้องหูแดงแต่อร่อย
<laughs> ค่ะ
อร่อยพริกตัวนี้ทำยังไงนะครับมีพริกป่นแล้วก็มีงาแล้วมีอะไรอีก
ค่ะ ใช่ค่ะเอางาใส่แล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดๆนะคะเอาไปเทใส่แล้วก็คนๆ
อันนี้อร่อยอร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมากจริง